กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมเฮ้ย คนที่ดูไลฟ์สดตอนนี้ครับ stream ครั้งนี้ครับกับดูย้อนหลังนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึง แต่ดูก่อนว่าแม่งขึ้นหมด
น้องก็รู้เนี่ย
เดี๋ยวไปดูที่ช่องหน่อย ขอยืมคอมหน่อยดิ
มึงเดินไปแล้วมึงไม่ต้องพูดหรอกมึงเดินมาอยู่หน้าคอมแล้ว
เดี๋ยวกูกด YouTube นะแป๊บนึงนะ
มึงกด YouTube เพื่ออะไรมึงไลฟ์ในแอปที่อะไรอ่ะ
เอ้าเดี๋ยวมึงดู เออชื่อช่องกูชื่ออะไรวะ
เออ มิกกี้เมาส์พาเพลิน
มิกกี้เมาส์ เชฟ
เจ๊กระทะเหล็กพ่อมึงเหรอ
มาแล้ว จอใหญ่เลย
ไม่มีคนดู
ยังผมไม่ได้ไลฟ์สดนานว่ะเฮ้ยแป๊บนึงฟังเสียงก่อน โอ้จะทักเหี้ยอะไรมาตอนนี้ มายังคุยอะไรสัตว์ย่ำหน้าให้
อ่ะ แต่บอกว่าไม่คุยกับกูจบแบบแค่ไหนนะ
<laughs>
10 ปี
ทำไมเสียงไม่ค่อยชัดเลยวะ ฮัลโหล ฮัลโหล what's up man เฮ้ยได้ละ
ดีเลย
ดีเลยเนี่ยถ้ากูเป็นเนี่ยมึงมองหน้าจอปุ๊บเนี่ยมึงเห็นเลยเนี่ย
ดีเลย
<laughs> ดีเลยเยี่ยม มา
เริ่มอะไรอ่ะ
กูอยู่เซิร์ฟเดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อน เอเชีย
เยอะ
เนี่ย เขียน
สร้างห้องให้เราต่อ
ห้อง ได้จัดไป ZO 555 กี่คน เอา5 คนก่อนเอา5 คนก่อน
เอา ห้าคน
เอา5 คนฆาตกร1อ่ะ มึงรอดูชื่อห้องในนี้เอา อ่ะเนี่ย QSOEFF ผมแม่งไม่ได้ไลฟ์สดนานจนคนแม่งไม่เข้ามาดูแล้วไอ้เหี้ย
ว่าปกคือ
ปกติอะ ปกติเดี๋ยวคนดูกูเด็ด100ขึ้นกว่าทุกครั้งเลยนะเว้ยดู เริ่มลด นี่เดี๋ยว เข้ายัง
ยัง
ทำไมไม่รีบเข้าอ่ะ
ตอนมันกูตั้งชื่อที่อะไรไม่ได้เหรอ
เอาแล้วเอาแล้ว
อะไรนะ
เอา
คนอะไรนะ
QSOEFF
ไปหาห้องเล่นเถอะ ไปหาห้องเล่นเถอะ
ได้ ไปหาห้อง อุ้ยอีเหี้ยกูกดเข้ามาปุ๊บ แม่งรีบเลยแม่งรีบกดเลย
มา
ไม่รู้แม่งรีบกด อ้าว เว็บควยอะไรวะเนี่ย เหี้ย นี่ห้องนี้
ห้อง ย้ายเซิร์ฟแม่งเลย บอกกูปวดขี้ว่ะถ้ากูตดนี่เสียงมันจะเข้าไมค์ไหมวะ
เอาลอง มันจะฟังเลยอะ
OQTPEQ เอาเฮียมันจะกดเริ่มเพื่ออะไรมันมี9คนมึงเออหรือเปล่าวะไอสัตว์ กูก็พิมพ์ตั้งนานแม่งกูเริ่มขึ้นละเย็ดเข้ ทำไมกด3คนแม่งก็ห้องเต็มวะ อ่ะ1คน
เล่นหนึ่งคนอ่ะ
เฮียเขา1คนยังห้องเต็มอ่ะมึงบึไอ้เฮียหมดความจะพูด เอา ไอ้พอ
อยู่ห้องไหนได้บ้างเนี่ยเหี้ย
ไอ้เหี้ย กดเข้ามาแม่งก็เต็ม อ่ะ1คนเนี่ย เออ
ใครอ่ะ
BAK มันพิมพ์ว่าอะไร Hi Hi อัพไปเลยปอเรียบร้อย
เข้าแล้วเหรอ
เงียบโป้เนี่ยสัตว์มันจะโปเรื่องอะไรอ่ะ
แป๊บนึง มาแล้ว ลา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 มาสีมามามาแม่สีมึง
เท่เลย
ยอมรับยอมรับ
ยอมรับว่าเท่
ใช่
เรื่องกูยอมรับว่าโปเหมือนกัน
<laughs> โอ้ยเหี้ยมึงโปอ่ะ
กูโป
ไหนดูดิ นะ
อยู่ไอ้เหี้ยมันจะเดินหนีทำไมวะ เออ
โคตรโป
เอามาดูเหี้ยของเยอะขนาดไหน
โคตรโปไอ้เหี้ย กูว่ามึงเป็น
กูมีทั้งเกมแบบไม่ต้องเสียตังค์อะ
มึงโปโคตรโป
ไม่เอาแค่ของเลย
อ๋อ คือมึงอยากเป็นฆาตกรตอนไหนมึงก็เป็นได้เลย
ไม่นะมันก็แค่สุดแหละ
อ๋อแค่โปรชุด
เออ เนี่ยพอกูแบบเข้าที่มันคนน้อยๆแม่งก็แบบอยู่ดีก็เต็ม
ไม่มีคนเลย
อันนี้คือแบบกูสรรหาที่มันน้อยจริงๆอ่ะ
<laughs>
กูรู้ละทำไมมันน้อย
ทำไม
มาละแม่งสลับเป็น Public Private Public Private ใครมันจะเข้าให้มึงไอ้ตะถุน
มาเล่นกัน4 คน
มึงเปิดเสียงอ่ะกูก็รู้อยู่มึงเป็น
ไม่เป็น
ไอ้สองเป็น
เฮ้ยเป็นได้ไง เอา มึงมาดู เงียบเงียบ
โอมองเหี้ยกูรู้ว่ามึงเป็น
โปคุยเลยสัส โปเหี้ยอะไรแบบผิด
ไอ้พอไอ้เหี้ยมันจะฆ่ากู
อย่า
ใช่ไม่ใช่ กูไม่ใช่
มึงจะฆ่ากู
เฮ้ยเหี้ย
มึงจะฆ่ากู เอ้ยไอ้เหี้ยวาร์ปได้ไอ้เหี้ยนี่วาร์ปได้
ไอ้สีม่วงใช่ไหม
เออ
กูเห็นเหมือนกันเหี้ย
แม่งเน็ตตัวเนี่ยไอ้สัตว์
แม่งโปรกูวะ
โปชุด แต่เหี้ยนี่โปฆ่า
นี่โปรวาหายเลยเหี้ยกูแค่เอาชุดเฉยๆแม่งไม่ยุติธรรม ไอ้สองกูเห็นเหี้ยกูใช้โปรมอง
โปควยเลยสัตว์เห็นว่าอะไร มึงเห็นกูอะไร ไม่ได้เป็น
มาแน่ไอ้เหี้ยเดินตามกูมาทำไมใช้โฟมมองอยู่ไหน
อะไอ้เหี้ยสีม่วงแม่ง ยืนดักเหมือนจะฆ่ากูยังไงก็ไม่รู้เลย ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
เกิดอะไรขึ้นวะ
ฆ่าระยะไกล จืดเลย
ใครอ่ะ
มึงก็รู้นะว่าใคร มึงก็น่าจะรู้ดีว่าใคร
ใครอ่ะ
มึงก็น่าจะรู้อ่ะว่าใครอ่ะ ไอ้เหี้ย แม่ง
กูก็ว่าอยู่แม่งมายืนดักตรงไอ้ mission น่ะ
แม่งยืนดักกูเหี้ย
ไม่โหวตเหรอ
โหวตกูอะไรล่ะแล้วกูตายแล้วไอ้เหี้ย เย็ดเย็ดด้วยเหี้ยมีเย็ดด้วย เหี้ยจะโกงไปไหนวะไอ้สัตว์
ซุปเปอร์วาเลนไทน์อ่ะเรียบร้อยจบ
เราชนะเหรอ
เราชนะ
โคตรเก่งไอ้เหี้ย
สีม่วงออกไงยอมรับความจริงไม่ได้
รู้ไงว่าเล่นแพ้
เล่นแพ้เหี้ยเพราะเล่นกันอยู่สี่คน
มึงดูมึงดู
อะไรอ่ะ
มึงดูนะ มึงดูย้อนหลัง
ดูย้อนหลังคือ
นี่มึงดูย้อนหลัง นี่ มึงดูนะฆ่าระยะไกลไอ้เหี้ยโคตรโกงดูยืนดักกูแล้วกูเดินออกมาแล้ว ปัก
มันอยู่ข้างหลังไม่เหรอ
มันจะเดินตามกูได้ไงอะ
มันวาร์ปมาไง
เก่งไอ้เหี้ย
ไอ้ปอสีดำเป็น
รู้ได้ไง
เชื่อกู เชื่อไหม
ไม่ค่อยเชื่อ
เชื่อใจกันไหมปอ
ไม่อะกูไม่เชื่อใจมึง
สีดำเป็นมึงโหวตสีดำ
ไม่อะ ไม่ค่อยเชื่อใจอะ
กูว่าใช่
ใช่เหรอวะ ว่ามึงนั่นแหละ อันน่ะอันน่ะ
กูจะเป็น อ่ะมึงดูไอ้สัสมึงดูกูจะเป็นได้ไง
เออว่ะ
เอากูโหวตสีดำ
เอากูก็โหวตสีดำแล้วมึงรู้ได้ไงว่ามันเป็น
ไม่พูดมาก
<laughs> ทำไมมึงโหวตได้แล้ววะทำไมกูยังโหวตอยู่ไม่ได้อะ
ไหน มันบั๊กเปล่า
เฮียเน็ตมันไหนสัส เฮียเน็ตมันเนี่ย เฮียทำไมกูโหวตไม่ได้ โอ้ยไอสัตว์กูลืมไอ้เหี้ย
ลืมอะไร
หน้าจอใหญ่ใหญ่ เฮ้ยคนดูสองละ
คนดูสองนี่คือหลงมาดู
หลงมาดูหลงมาดู
มาดูแป๊บหนึ่งแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
แล้วก็ไปไอ้เหี้ยอะไรวะสีดำจ้ะจัดไป
จัดไป เหี้ยแทนที่เราจะไอ้แคสทำบุญ
อุ้ยยัดแค่สีดำ
พญานาค
นี่ดำโบดหมดเลยนะเหี้ย คนดูสามคนละหลงมาดูกันนึกไงก็ไม่รู้
ไอ้เหี้ยกูว่าละไอ้สัตว์กูไม่เคยคิดผิดจริงๆ
มันเป็นเหรอ โหมึงเก่งวะกูว่ามึงมีโปรแบบโปรมองโม
กูมีตาทิพย์
อ๋อตาทิพย์
อ่ะเหี้ยแพ้แล้วออกเลย เวน
รู้ไงรู้ว่าเล่นสู้เราไม่ได้เฮีย
เปลี่ยนห้องเปลี่ยนห้อง
เปลี่ยนห้อง เปลี่ยนห้อง อ่ะ AF มาไปเนี่ยเจ็บกรอบกรอบ เหี้ยดูไปแล้วหิวเลย
ได้ยินด้วยเหรอ
เออโค ครูครู อ่ะเข้าแล้วนี่หว่า
เรียบร้อย
มึงรู้เหรอ ไป Let's go
อ้าว อะไรวะเนี่ย
ไม่กดวะ
อะไรครับเนี่ย มึงไปเงียบ
อะไรอ่ะ
มึงไปเงียบเหรอ
อ้าว ไอหมี
ทำอะไรอยู่วะโอ้ยโทษโทษ บอกทำอะไรอยู่วะ
มึงจะมาดูอีก
กูเดินอยู่วะ
หน้ามืดเลยเฮีย จะตกบอกแล้ว
เรียบร้อยกูหลุดเรียบร้อย
ไอ้กูไม่ได้เป็นว่ะฆาตกรหลุดไอ้สัตว์ มึงก็ไม่ได้เป็น ออก
ไม่กูไม่ได้เล่นเลย
อ่ะ
หาสักห้องเอาล่างๆเลย คนเล่นสัก0 คน
หนึ่งไอ้สัตว์
อะไรตู่30น่ะ เยี่ยนายกหัวคุย ปิดประตูกัน
ตู่30 นาทีโอ้ย
ตามคลิปยัง
มีอะไรพูดคุยกันได้นะครับคนที่ดูไลฟ์ อย่างเงียบปากครับ กูเหงาครับเข้ามาเล่นด้วยก็ได้นะครับ
มึงต้องเหงาจริงๆอ่ะ
เหงาดิเหี้ย ไม่ได้ลงคลิปมานาน คนดูหายหมดอ่ะ
บ้านกูเลี้ยงสิงโต
ถึงโตนำโชค เงียบหมดเลย
แล้วไงอ่ะ เอ้าไอ้เหี้ยตอนแรกมีสองคนกดเข้ามาเต็มบ้านหรือเปล่า
กูละจื้นเลยเฮีย
ยังเกี้ยวเลยนะ
เออ เอาเต็มละ
เดี๋ยวกูหาแอปให้ไลฟ์
น่าสน
มันมีแอปหนึ่ง โอมิเกลกูโลโก้
แอปเฮียอะไรวะ แป๊บหนึ่ง
นี่ไงนีโม่ก็ได้เดี๋ยวนะ ฟู้ดแพนด้าก็ได้
ฟูดแพนด้ามึงจะไปแดกเหรอ
นี่ไง นีโม่ทีวีสำหรับสตรีมเมอร์ motherfucker ทั้งหลาย ได้ไหม
ได้
อาจารย์ต้องภูมิใจแน่
อาจารย์ต้องภูมิใจแน่ๆว่าเรามาร่วมทำงานกัน
ๆใช่ เราค้นพบตัวเองไง
ว่าเราเป็น
กะหรี่
เกมเมอร์ไม่ใช่กะหรี่
อ๋อ
มึงเลื่อนเลย มึงเลื่อนเลย
ออกไงอ่ะ นี่เหรอ
มึงไม่หยุด stream ก่อนวะ
แล้วเหรอ
เออ
กดหยุด stream ตรงนี้อ่ะ นี่ไม่เห็นกดได้เลยอ้าวเหี้ยแม่งกวนตีน
ไปแล้วอีเหี้ย